และคำว่าชายสามโบสถ์เนี่ยบางทีเราไปตีความกันผิดคิดว่า บวช บวชศึกบวชศึกสามโบสถ์สามครั้งนะกลายเป็นคนไม่ดีแท้ที่จริงมันไม่ใช่นะ คำว่าชายสามโบสถ์นั้นหมายถึง <coughs> คนที่ โลเลเปลี่ยน ศาสนาบ่อยๆนะปีนี้โอ้อารมณ์ดีบวชเป็นพระ ลาสิกขาไปปีหน้า ขอไปบวชเป็น นักบวชในฮินดูปีต่อไปขอไปบวชในศาสนาคริสต์อะไรอย่างเงี้ย ประเภทนี้ก็เรียกว่าชายสามโบสถ์ไม่มีความมั่นคงอะไรสักอย่างโลเลไปโลเลมา แต่ถ้าหากว่าเป็นในทางพระพุทธศาสนาของเราเนี่ย จะบวชกี่ครั้งพระพุทธเจ้าก็ไม่มี บัญญัติห้ามเอาไว้ อ้าวสิ่งที่มหาคองเขนพูดนี้บอกอ้าวอยากให้คนบวชก็พูดได้สิ <laughs> แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีมีเรื่องราวปรากฏอยู่ในขุททกนิกายคาถาธรรมบทนั้นน่ะ ท่านบอกมี ชาวบ้านที่จริงก็เป็นชาวไร่ชาวนาเรานี่แหละ คนหนึ่ง มีครอบครัวมีภรรยามีแม่ยายใช้ชีวิตทำไร่ไถนา วันหนึ่งก็ ไปไถนาแต่เช้าปกติ ชาวนาเนี่ยก็จะต้องไถนาแต่เช้ามืดนะ สมัยก่อนเพราะว่าถ้าสายๆมาเนี่ยมันร้อนก็ต้องปล่อยวัวควายให้ กินน้ำกินท่ากินหญ้าก็ว่ากันไป เขาก็จะไปไถแต่เช้า วันนั้นเนี่ยพอ ไถนาเสร็จก็พักผ่อน พักผ่อนก็ปล่อยวัวมันหากินหญ้ากินน้ำไป ไอ้วัวนั้นน่ะมันหนีนะมันก็หากินหญ้าเพลินเข้าป่าเข้าไป อ้าวมองไม่เห็นวัวหายก็ไปตามหา ตามไปตามมาไปกว่าจะไปเจอก็ไปเจออยู่ในป่าแล้ว โอ้โห มันสายมาก คราวนี้ก็เกิดความหิวขึ้นมา หิวข้าว ยังดีว่าวัวตัวนั้นมันเดินทางไปใกล้ใกล้กับวัดที่อยู่บริเวณแถวนั้นอาจจะเป็นวัดป่าแถวนั้นน่ะนะ เอ๊ โยมท่านนี้ก็ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน แวะไปขออะไรกินที่วัดหน่อยอืมนึกถึงวัดนะนะ แวะเข้าไปพอไปถึง ก็ไปขอน้ำขออาหารต่างๆจากพระ คราวนี้พระท่านเวลาบิณฑบาตเนี่ยท่านก็ได้อาหารมาเยอะ องค์นั้นให้บ้างองค์นี้ให้บ้างโอ้โหกินใหญ่เลย พอกินจนอิ่มเสร็จก็ถามพระว่าเอ๊ะทำไมอาหารมันเยอะจังเลย มันเยอะเฉพาะวันนี้หรือหรือได้ทุกๆวัน พระก็บอกโอ้ยก็ได้แบบนี้ทุกวันเลยโยม ก็เกิดความคิดขึ้นมา ว่าเอ้า เราจะมาลำบากลำบนทำมาหากินไถไร่ไถนาทำไม นี่ โกนหัวบวชเป็นพระบิณฑบาตก็มีอาหารกินแล้ว นี่คิดอย่างนั้นนะตอนนั้นน่ะคิดอย่างนั้น ก็ ไปลำลาครอบครัวขอบวช พอได้บวชเป็นพระทักพักหนึ่ง เอ๊ พอได้มาบิณฑบาตได้ทำปฏิบัติวัดของพระเข้าเกิดความรู้สึก คิดถึงครอบครัว เออแปลกดีเหมือนกันนะ <laughs> คิดถึงครอบครัว แล้วก็มาคิดอีกว่า เอ๊ะ เราจะมา มันเหมือนว่า เอ๊ะ ทำไมต้องมาบิณฑบาต หาอาหารจากคนอื่นเขากินอย่างนี้ เราก็มีมือมีเท้า เอาคิดไปอย่างนั้นก็ไปอีกแล้ว ก็ ทนไม่ไหว คิดถึงครอบครัว ขอสึก พระท่านก็ให้สึก ดังนั้นเวลาสึกเนี่ย หรือว่าเวลาสิกขาเนี่ย เอ่อ จะต้องทำให้ถูกต้องด้วยนะ อันนี้ต้องบอกต้องเตือนเอาไว้ก่อน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ย จะเป็นพระเป็นเณรเวลาจะลาสิกขา อ้าว โอ้โห ใช้วิธีการลากับต้นไม้อย่างเนี้ย เออ ถอดสบงจีวรไปพาดไว้ต้นกล้วย ให้แม่นาง ให้แม่นางตานีเป็นพยานนี่ไม่ได้นะ ไม่ได้ เวลาจะลาสิกขาต้องลาถูกต้อง คือจะต้องมีพยาน ลากับพระภิกษุสามเณรที่ท่าน เป็นพยานให้ หรือแม้แก่ญาติโยม ผู้หญิงผู้ชายต่างๆ เวลาจะลาสิกขาก็ ถ้ามันไม่มีพระมีเณรที่จะลา ก็ไปบอกญาติบอกโยมได้ ก็จะมีคำบอกให้ถูกต้องนะ แต่ว่าญาติโยมที่จะลาสิกขาได้ด้วยจะต้องเป็นคนที่รู้เดียงสา คำว่ารู้เดียงสาก็คือ อ้าว เขารู้แล้วว่าพระท่านจะลาสิกขาเณรจะลาสิกขาอย่างนี้ อย่าไปลากับพระพุทธเจ้า อย่าไปลากับต้นเสา ไปลากับศาลา ไปลากับโบสถ์นี่ไม่ได้นะ ต้องลาจากคน มันต้องมีพยานเป็นตัวบ่งบอก ถ้าไม่เช่นนั้นน่ะ มันหลุดออกไปแต่เฉพาะ ผ้า แต่เพศภาวะของความเป็นพระภิกษุมันยังไม่หลุด แล้วก็นี่ไปทำผิดในขณะที่แม้ใส่ชุดฆราวาสนะ แต่ว่าเพศภาวะมันยังไม่หลุดตามธรรมวินัย สมมุติ อยู่วันหนึ่งอยากจะลาสิกขา เอาไม่มีพระก็เอาต้นโพนี่แหละ อะไรอย่างเงี้ย ไปลาสิกขาใต้ต้นโพ อย่างนี้ไม่ได้ ไม่ถูกตามหลัก แต่ว่าของท่านนี้เนี่ย จิตตหัตถ์เนี่ย ท่านก็ลาสิกขาถูกต้องตามธรรมวินัยทุกประการ ก็ไปบอกลาพระภิกษุ อุปัชฌาย์อาจารย์ลาสิกขาไป ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา เอาพอลาสิกขาไป ไปทำมาหากิน ไถไร่ไถนา ลำบากอีกแล้ว <laughs> ลำบากคิดอยากจะบวชอีก ก็บวช อ้าวพระท่านมา เอาขออนุญาตให้บวช ก็บวช เนี่ยบวช เดี๋ยวก็สักพักสึก สึกแล้วก็บวช บวชแล้วก็สึกอยู่อย่างเนี้ย เอ่อ จนกระทั่ง หกครั้งนะ หกครั้งผ่านไป บวช บวช สึก สึกอย่างเงี้ย เอ้ย มาครั้งสุดท้ายนี่ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่เจ็ดตอนนั้น ก็ ทำไร่ไถนาเสร็จสรรพเรียบร้อย จะเอาไถเนี่ยนะเอาไถกลับไปเก็บไว้ใต้ที่บ้าน มันเป็นช่วงกลางวันนะ ภรรยาเนี่ย เออ ง่วงไงวันนั้นนอนกลางวัน นอนกลางวันจิตหัตถ์ชายหนุ่มท่านนี้ก็ พอเอาวัวไปพาเอาไปผูกไปเรียบร้อยเอาไถเก็บจะขึ้นไปบ้าน เห็นภรรยานอนหลับกลางวัน โอ้ยผมก็เซอะกระเซิงโกลนคลืดคลืดน้ำลายไหลอะไรอย่างนี้นะอันนี้เขาพรรณนาในนั้นนะในตำราเขาบอก โอ้ยเห็นแล้วเนี่ยท่านบอก เหมือนซากศพขึ้นอืดประมาณนั้นน่ะ เกิดสังเวชใจ สังเวชใจก็โอ้ สงสัยเราทำไมเราต้องมา วนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านี้อยากจะบวช ก็รีบเอาผ้ากาสาวพัส คำว่ากาสาวพัสสมัยนั้นนี่แม้ลาสิกขาไปก็ยังเอาผ้าไปเก็บไว้ที่บ้านนะ เพราะว่าตนเองบวชบวชศึกศึกหลายรอบไงแต่ไม่ต้องแสวงหาบ่อย ก็เอาผ้ากาสาวพัส ออกจากบ้าน แม่ยายเห็นอาการเอ๊ะทำไมลูกเขยวันนี้มันดู เดินแบบเขาเรียกว่าสลบสำรวมเกิดความสังเวชอะไรประมาณนั้น ก็คิดว่าการไปครั้งนี้เขาน่าจะไม่กลับแล้วล่ะ ก็รีบขึ้นไปที่บ้านไปเจอลูกสาวของตนเองนอนหลับกลนอยู่ ก็รีบปลุก บอกรู้ไหมเนี่ยสามีเธอไปครั้งเนี้ย เออเขาคงไม่กลับมาอีกแล้ว แต่ว่าภรรยานั้นน่ะ ยังมั่นใจนะ บอกโอ้ยเดี๋ยวแม่เดี๋ยวสักพักก็ลาสิกขากลับมาเหมือนเดิมแหละแม่ เนี่ยมันครั้งนี้ครั้งที่เจ็ดแล้วเพราะหกครั้งผ่านไปไง พอครั้งที่เจ็ดเนี่ย นั่นลองที่เดินทางไปยังไม่ทันบวชเนี่ยนะ ด้วยความที่มันเห็นภาพของ ภรรยา ที่นอน อ้าปากโกลนน้ำลายไหลอยู่เนี่ยมันพิจารณาเหมือนซากศพไง อืม ก็เกิดจิตสังเวชอย่าลืมบวชมาหกครั้งแล้วนี่ บวชก็เริ่มรู้จักวิธีการปฏิบัติกรรมฐานมาบ้างส่วนแล้ว ก็ทำสมาธิ เดินไปพิจารณาจิตสงบไป เดินไปไม่ทันถึงวัดเลยบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วนะ อืมเพราะนั้นภรรยาท่านใดอยากจะให้สามีบวชนะ <laughs> ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะ <laughs> เอ๊ะมันจะได้ผลไหมเนี่ย อาจจะได้ผลเฉพาะบางคนนะอืมไปนอนอ้าปาก <laughs> ก็พอไปถึง บรรลุเป็นพระโสดาบันไปขอบวชคราวนี้พระท่านรู้สึกเอาอีกแล้วเหรอบวชอีกแล้ว ก็เหมือนว่าประชดท่านนะนะบอกเนี่ยศีรษะเนี่ยเหมือนกับหินลับมีดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวบวชเดี๋ยวสึกเดี๋ยวบวชเดี๋ยวสึก ไม่อยากจะบวชให้ละอะไรอย่างเงี้ยมันทำไมนิสัยเป็นอย่างนี้ไม่เอาจริงสักที แต่ท่านบอกครั้งนี้ขอครั้งสุดท้าย ขอบวช พอบรรลุเป็นโสดาบันแล้วนี่ ขอบวชอ่ะพระอุปัชฌาย์ท่านก็ใจอ่อน ก็เลยอนุญาตให้บวช พอบวชเสร็จปั๊บท่านปฏิบัติสมาธิอยู่ไม่กี่วัน สองสามวันเองนะ บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้นะ เนี่ยบวชบวชศึกศึกเจ็ดครั้งนะได้เป็นพระอรหันต์ตอนนั้นไอ้บางคนที่เพิ่งบวชบวชศึกสองสามครั้งนี่ยังสบายสบายนะอืมยังอนุญาตให้บวชได้หลายครั้งอยู่ เออ พออยู่นานเข้านานเข้าพระเพื่อนก็เริ่ม แปลกใจว่าทำไมไม่ลาสิกขาเองคือทุกคนมีความรู้สึกว่าเอาเดี๋ยวสักพักก็ไปอะไรอย่างนี้ไง เอ๊ะอยู่สักพัก ไม่ลาสิกขา เพราะเป็นพระอรหันต์แล้วแต่ว่าพระเพื่อนๆนะนะไม่รู้ ก็ไปพูดเขาเรียกว่าเยาะเย้ยถากถางนะนะว่าเออท่านไม่ไปอีกแล้วหรือนี่มันได้เวลาแล้วนะอะไรประมาณนี้นะ ท่านก็บอกโอ้ตอนนี้เรา สติปัญญาสมบูรณ์แล้วเราไม่กลับไปอีกแล้ว ก็เอ๊ะถ้าพูดแบบนี้นี่แสดงว่า พยากรณ์ความเป็นพระอรหันต์นี่ ก็เข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเนี่ยท่านใช้คำว่าลูกของเราเลยนะคนที่เป็นพระอรหันต์ลูกของเราเนี่ยไม่ไม่คล้องสิ่งเหล่านั้นแล้วไม่ย้อนกลับไปอีกแล้ว แต่พระองค์ก็บอกว่าโอ้ย ในขณะที่คนเรามันยังมีสติสติปัญญาไม่สมบูรณ์น่ะ การจะตัดสินใจต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่สมบูรณ์ แต่ว่าเมื่อ สติปัญญาสมบูรณ์แล้วนะก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ จากนั้นพระองค์ก็เลยบอกว่าแม้พระองค์เองก่อนที่จะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสร้างบารมีมาได้ขนาดนี้นะ ก็ยังเป็นคล้ายๆกับคนคนนี้ ก็คือคล้ายกับท่านจิตตหัตถ์เนี่ย ท่านบอกอู้ในนู่นในย้อนอดีตพระพุทธพระภิกษุสงฆ์อยากรู้ว่า ในยุคไหน พระองค์ก็ย้อนอดีตไปให้ฟังบอกว่าในสมัยหนึ่งพระองค์เกิดมาเป็นชาวบ้านคนหนึ่งนี่แหละ ในยุคของ พระเจ้าพรหมทัตกรุงพาราณสีนั่นนะนะ พอถึงเวลา ก็มีความรู้สึกเออไปเจอป่าเขาลำเนาไพรมันสงบอยากบวช แต่ตอนนั้นยังไม่มีพระพุทธศาสนา ก็บวชเหมือนเป็นพวกฤาษีเป็นพวกปริพาชกอะไรพวกเนี้ย ก็ออกบวชพอออกบวชแต่ก่อนบวชนั้นน่ะมี ด้วยความที่ตัวเองเป็นอาชีพเกษตรกรรมเกษตรกรไงชาวไร่ชาวนา ก็เหลือพันพันไอ้พวก ข้าวฟ่างลูกเดือยหรือ ถั่วงาอะไรพวกนี้เหลือไว้ประมาณอย่างละครึ่งทนานแล้วก็มีจอบสั้นๆเขาเรียกจอบเฮี้ยนนะอันนึง ก็เก็บเอาไว้ที่ที่บ้านจากนั้นตัวเองบวชไปอยู่ป่า พอเริ่มฤดูฝนฝนตกมา โอ้โหด้วยความสัญชาตญาณของความเป็นเกษตรกรนะนะ เหมือนชาวนาเห็นฝนตกก็อยากดำนาอะไรมันนั้นนะ แม่มัน มันรบเร้าจิตใจนักบวชมากเลย ท่านอยากจะ ไปทำไร่แม่เห็นนึกถึงจอบที่อยากจะไปขุดอยากจะไปปลูก เราเห็นไอ้ต้น ลูกฟางไอ้ต้นไอ้ข้าวฟ่างต้นลูกเดือยอะไรต่างๆมันขึ้นมาแล้วแม่มันมีความสุขอะไรประมาณนี้นะ เออก็อยากจะไป ทำไร่ไถนาเหมือนเดิมสุดท้ายก็ออกลาสิกขาจากความเป็นนักบวชในยุคนั้นออกมาทำไร่ไถนา ปลูกข้าวฟ่างลูกเดือยปลูกถั่วปลูกงาอะไรต่างๆจนเก็บเรียบร้อยก็เหลือไว้อย่างละครึ่งทนานอีกแล้ว อ่ะพอว่างงาน จากบวชอีกแล้ว <laughs> ก็บวชบวชศึกศึกอย่างนี้นะ จนกระทั่งมาครั้งที่เจ็ดเหมือนกัน ท่านก็บอกโอ้ ทำไมเรานิสัยเป็นอย่างนี้มันพิจารณาถึงตัวเองพอบารมีมันเริ่มแก่มากขึ้นเพราะว่าตอนที่ท่านบวชเนี่ยจะบวชประมาณครั้งละแปดเดือน ก็จะลาสิกขามาทำเกษตรกรรมของท่านเนี่ยประมาณช่วงฤดูฝน นะก็ประมาณช่วงสี่เดือน นะ ก็จะเหลือไว้อย่างเนี้ย สุดท้ายพอครั้งที่เจ็ด แบบเนี้ยถ้าเรายังเก็บเอาไว้อยู่มันก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะใจตนเองได้ ก็เลยตัดสินใจนะใช้ผ้าเนี่ย ห่อพวก พันเม็ดต่างๆพวกนั้นน่ะ แล้วก็เอาไปมัดผูกกับจอบอันเดียวเขาเรียกจอบเฮี้ยนนะนะกุทารบัณฑิตนะชื่อของท่านนะบัณฑิตจอบเฮี้ยน ฉายาท่าน <laughs> จากนั้นพอมัดเสร็จก็หลับตาแล้วก็หมุนตัวเองแล้วขว้างไอ้จอบแล้วก็พวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆพวกนั้นทิ้งไปกลางแม่น้ำคงคา ที่หลับตาเพราะไม่อยากจะเห็นว่ามันตกตัวไหนถ้ารู้ว่ามันตกตัวไหนจะไปงมหาอีก อืมก็ทิ้ง ทิ้งเสร็จแล้วก็กล่าวคำคำหนึ่งที่พวกเรานิยมมาใช้กันคำว่าชิตังเมชิตังเมนั่นไง โอ้เราชนะแล้วเราชนะแล้วไอ้คำตะโกนอยู่ในป่านึกว่าไม่มีใครที่ไหนได้ บริเวณใกล้ๆนั้นน่ะมันมี กษัตริย์เมืองพาราณสีเขายกทัพไปรบข้าศึกชนะมาเรามาตั้งกองทัพอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำ พอได้ยินคำว่าชิตังเมนี่เป็นคำที่กษัตริย์เขาไม่ชอบเลยนะ แหมรู้สึกว่ามัน ขัดหูขัดตาขัดใจเหลือเกิน มาใครมาตะโกนว่าเราชนะแล้วอยู่บริเวณคุ้งน้ำนี้ ก็ให้มหาอมาตย์ราชบริพารไปจับมา จับมาก็มาสอบถามท่านชนะใครชนะอะไร ท่านก็เล่าให้ฟังเรื่องนี้แหละ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราชนะนั้นเราชนะใจตนเอง เอาชนะใจตนเองจากการที่ยอมสละข้าวฟ่างลูกเดือยหรือเมล็ดพันธุ์ต่างๆพวกนี้ทิ้งกับจอบทิ้งได้นะ มันเป็นความชนะที่ยิ่งใหญ่มาก กษัตริย์ก็บอกเนี่ยเราชนะ พวก ผู้คนต่างๆมา พวก ศัตรูอริศัตรูมาต่างๆเนี่ย ท่านก็บอกว่าเนี่ยการชนะของท่านแบบนั้นน่ะยังถือว่าไม่ได้เป็นผู้มีชัยชนะอย่างแท้จริงแต่การชนะแบบเรานี่ถือว่าเป็นผู้มีชัยชนะอย่างแท้จริง ท่านก็เลยกล่าวเป็นพระคาถาอย่างนี้เนี่ยท่านบอกความชนะใดกลับแพ้ได้ความชนะนั้นมิใช่ความชนะที่ดี ส่วนความชนะใดไม่กลับแพ้ความชนะนั้นแลเป็นความชนะที่ดี เห็นไหมดังนั้นถ้าหากว่าเราอยากจะชนะต้องชนะใจตัวเราเอง ถ้าเราชนะใจตัวเราเองได้เนี่ย ไม่ต้องอะไรมากบางคนชอบนอนตื่นสาย แหมสักวันหนึ่งอยากจะลุกขึ้นมาตีห้ามานั่งสมาธิแหมมันนอนไปถึงหกโมงเจ็ดโมงทุกวันเลยสักวันหนึ่งถ้ามันชนะได้นะเอาใจเขาเรียกชนะใจตัวเองได้เริ่มนั่งตั้งแต่ตีห้าอย่างเงี้ยนะเนี่ยมันก็จะเริ่มครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองที่สามจนกระทั่งเป็นปกติแล้วนั่นแหละคือความชนะที่ เอ่อเป็นความชนะที่ดีเพราะมันไม่กลับแพ้แล้วหรือเราจะไป เล่นกีฬาต่างๆ ใครจะเป็นนักกีฬาที่เก่งขนาดไหนสุดท้ายมันก็มีคนเก่งกว่ามันก็มีการแพ้ได้ท่านบอกไอ้การที่ยังมีความแพ้กันอย่างนั้นน่ะมันยังไม่ใช่เป็นความชนะที่ดีแต่แท้ที่จริงสิ่งที่ชนะดีที่สุดคือชนะใจเราเองชนะกิเลสตัวเราเอง โอ้ขณะที่เทศสอนไป ท่านก็ได้ สมาบัติ สมาบัติทำสมาธิ ขณะที่เทศสอนพูดไปเนี่ยมองไปที่แม่น้ำ ทำสมาธิโดยการเอาแม่น้ำเป็นเป็นอารมณ์ เออได้สมาบัติลอยขึ้นมาอากาศ เห็นไหมนี่ แค่บวชบวชศึกศึกนะ จนครั้งที่เจ็ดเนี่ยจนกว่าจะสำเร็จสมาบัติได้ จากนั้นก็โปรด พวก กษัตริย์กับพวกข้าราชบริพาร กษัตริย์ข้าราชบริพารเหล่านั้นเห็นนี่โอ้โห เนาะลอยได้ขนาดนั้นเกิดความศรัทธา ก็ยอมสละบ้านเมืองออกมาบวช ออกมาบวช พอบวชกันมาก เมืองต่างๆรู้ว่ากษัตริย์ไม่อยู่ครองเมืองก็พายกทัพมา พอมาเห็นเอ๊ะ บ้านเมืองเขาก็สงบเรียบร้อยดีทำไมกษัตริย์เขายอมออกบวชล่ะ ก็ศึกษาเรียนรู้นะเข้าไปสอบถามพอได้ยินได้ฟังเทศจากท่านกุฏารบัณฑิตท่านเนี่ย ก็พากันออกบวชท่านบอกกษัตริย์ตามออกบวชตั้งประมาณเจ็ดพระองค์นะ แล้วก็มีบริวารบวชตามมากมายก่ายกอง